หนีบนะ
จ้ะต่อไปเราจะเป็นการปล่อยปู ลงในบ่อนะคะ
นี่ค่ะปูตัวนี้ยังไม่ตายนะคะ
ยังมีชีวิตอยู่นะคะเราจะปล่อยลงแล้ว
ใช่แล้วก็มุมนู้นนะคะ
เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เอาไปทำอาหารเราก็ปล่อยลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ เรา
จะได้ชี้ให้ดูหน่อยค่ะบางคนไม่เห็นค่ะ
นี่ค่ะ
บริเวณไม้ชี้ใกล้ๆค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
หนูหนูกลัวค่ะ
จ้ะ โอเคค่ะคุณซิด้าเดี๋ยวป๊าจะจะปล่อยแล้วคุณซิด้าลงก่อนได้ไหม
ป๊าป๊าจะทำยังไงคะ
ป๊าป๊าจะมีวิธีการทำอยู่จ้ะ
โอเคค่ะ
ถ่ายเท่าที่ซิด้าถ่ายได้เลยจ้ะถ่ายเลย
ได้ค่ะ
ป๊ามีวิธีการทำอยู่ โอเค เราไปขึ้นรถเลยนะ
ค่ะ ระวังอีกตัวหนึ่งนะคะป๊าป๊า
จ้ะ เราก็จะเอาปูเราเป็นคนฉลาดเราเอาปูใส่นี่อ่ะปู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 นาซิด้าเห็นไหม
เห็นค่ะ
จะปล่อยลงบ่อแล้ว เห็นไหม
มันยังไม่ตายนะคะ
จ้ะ
ถ้าใครหาว่ามันตายแล้วนี่ คือแบบ
เราต้องมีความเมตตาต่อสัตว์ ถ้าเป็นอาหารก็คือไปทำอาหารเลยแต่ถ้ายังไม่ทำก็ต้องปล่อยไปก่อน
แต่ปูนะคะเราจะเล่า แบบปูให้ฟัง
เขาจะหนีบมือเราได้นะคะซินด้าจ๋าเขาอยู่ที่สามตัวจ้ะซินด้ามองเห็นไหมคะ
ไม่เห็นนะคะเดี๋ยวซิด้าขึ้นไป ให้ดูชัดๆเลยนะคะ
จ้ะซินด้าขึ้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
เห็นไหมคะ
หนึ่งตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ
ซูมได้ไหมคะ
ซูมได้ค่ะ
โอเคนะจับเลยนะ
เออหนูไม่เห็นตัวนั้นค่ะ
ค่ะคุณซินด้า เห็นไหมคะ
นี่ค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นไหม
เห็นแล้วค่ะนี่หนึ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวจะเอาเขาเข้า
นี่สองแล้วก็ในกับในอันนั้นอีกสาม
ปล่องก่อนนะคะ
เดี๋ยว หามุมกล้องก่อน
เข้ามาแล้ว เขาจะหนีบแล้วนะปูหนีบอีปีอีปีอีปีปูหนีบอีปีอีปีอีปี
ไหนคะ ระวังนะคะมันยังไม่ตาย
ปูหนีบอีปีเจ็บหลาย
เฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊า เออปู นี่นะคะปูมันยังมีชีวิตอยู่
ได้เห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเคค่ะได้แล้วสามตัว
เอาไปปล่อยลงบ่อไหนดีคะ
เอาบ่อนี้ดีไหมสว่างสว่างหน่อย
ค่ะ
โอเคค่ะจะได้ลงก่อนค่ะระวังนะคะ
อึ๊บ
ดูให้ท่านผู้ชมได้ดูค่ะ ตอนแรกเราก็เราก็จับมาหลายตัวเพื่อจะไปทำอาหารแล้วตอนนี้เขาก็ลงเหลืออยู่ในรถของเราแล้วเราก็ยังไม่ทำอาหารตอนนี้เราก็ปล่อยเขาลงก่อนนะคะซิด้าโอเคตามมา
มันยังไม่ตายนะคะ ค่ะ
ซิด้า ซิด้าอยู่ตรงนี้ก็พอนะคะเพราะกล้องอยู่บนนั้น ซิด้าจะมองเห็นนะคะ โอเคค่ะ
เฮ้ย
เราจะปล่อยแล้วนะคะ
ไม่บายนะ
เขายังไม่ไป เขายังไม่รู้ตัวว่าจะต้องไปเขาคิดว่าสบายแล้ว งั้นเราก็เทลงเลยนะลูกนะ
ฮะค่ะ
ไปแล้ว
บายบายนะจ๊ะ ไปแล้วจริงๆค่ะ
คุณจิด้าค่ะเอากล้องกลับไปค่ะป๊าป๊าเป็นห่วงกล้องค่ะ เดินมาเลยค่ะขอเรื่องค่ะ
ป๊าป๊าคิดว่ามันเป็นครอบครัวเดียวกันไหมคะ
ไม่หรอกค่ะ
ทำไมคะ
ก็ออกมาอยู่ด้วยกันแต่หางมัน
อุ้ยมามากลับมาแล้วค่ะ
จ้ะ
เก็บบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ